ก็สองร้อยเบอร์สี่ถ้าเข้าลูกข้างบนนะ เตะเข้าไปโดนพวงมาลัยด้านบนได้สองร้อย คาอยู่แต่คายนั่นแหละ โค้งยี่สิบคะแนนโอเด่นหมายเลขหนึ่งนิ่มนวลครับลีลาตะกร้อของชาวไทยนี่ไม่ต้องพูดแฟ ปัง หาวละหนึ่งตั้ง แปรไว้ดาวสิบคะแนนครับเบอร์ห้า ได้แต้ม สามนาทีนิดนิดร้อยสามห้าอูเตะดีฝั่งผู้ชายนะ ไฟบวงยี่สิบห้า หาวละข้ามมา ไฟเปล่าดี โค้งยี่สิบ จะได้สักกี่แต้มผู้ชมอ้าวชุดเนี้ย หาวละสิบห้า แปรกลับไปเจ็ด ช้าไว้ช้าไว้ เออค่อยๆโค้ง หาวละหนึ่งตั้ง แปรกลับไปห้า ข้างห่วงสิบห้าคะแนนครับเบอร์หนึ่งโอ้โหบวงเมื่อถ้ายากยากยังไม่ออก อ่าไม่ตกไม่เข้าไม่ตกมะนาวทางนี้มะนาวลูกเออยังไงโอ้โห นี่เบอร์เจ็ดนี่อายุน่าจะสิบสามได้มั้งน่าจะมหนึ่งผู้ชมดูไหมเด็กประเทศไทยเดี๋ยวนี้ไหม ช้าไว้ช้าไว้เป็นไงบอล มีรางวัลไหมเบอร์เบอร์เจ็ดเนี่ย โค้งหลังยี่สิบ เจ็ดสิบแล้วตอนนี้ช้าไว้ โค้งปักโอ้ย หวานเจี๊ยบเลยผู้ชมเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีให้ดูผู้ชม หาวละ หลังบวงหาแล้วแปรกลับไปสา ดีไว้มะนาว ไหล ฮึบสิบห้าคะแนนเบอร์หกเข้าทุกคนแล้วยกเว้นเบอร์สองกูนี่แหละเอาไปด้วยนะเจี๊ยบนะอย่าปล่อยไว้กลางทางอ่า หัวกลับมา แม่แล้วปากกลกูจะเสียตังค์ตอนไหนวะเนี่ย ลูกกันสองร้อยช้าๆไว้โอ้โหค่อยๆแปรกลับไป โค้งช้าๆ เอาดัดตั้ง แม่เบอร์แปด ไม่ได้เตะกับเขาหรอกพอได้แชมป์รีบแอบเลยกลัวกูจะเรียกอัดฉีดมั้ง อ่า โอ้โห ได้แต้มเบอร์แปดชุดมา